สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคนไข้เนี่ยส่งรูปหลังทำผ่าตัดยกริมฝีปากมาให้ดูนะครับประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ ก็เรามาดูก่อนว่าแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปที่คนไข้ถ่ายเป็นคลิปให้ดูสั้นๆนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็มาประเมินก่อนนะครับในกรณีของการทำผ่าตัดยกริมฝีปากเนี่ยเราก็จะดูเนื้อของตั้งแต่ใต้ฐานจมูกเลยคือส่วนนี้นะครับนะแล้วก็ลงมาจนถึงเนื้อริมฝีปากเนื้อสีแดงตรงนี้นะครับว่าต้องการลดลงประมาณไหนนะครับ เราตัดดูคร่าวๆก่อนว่าถ้าลดลงประมาณสัก 50% จะอยู่ที่ประมาณนี้สมมุตินะฮะถ้าเราดูคร่าวๆ 50% นะว่าได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูว่าถ้าหากว่าต่ำกว่านี้ส่วนนี้คือส่วนที่ตัดออกไปนะแล้วก็ส่วนนี้คิดว่าโอเคไหมนะครับถ้าหากว่าดูแล้วอาจจะดูตัดเยอะไปแล้วก็อาจจะลดลงมาเหลือประมาณสัก 30% นะครับหรือว่าอาจจะประมาณนี้ก็ได้นะครับนะอันนี้ดูตามความสวยงามดูตามลักษณะความเขาเรียกเป็นสัดส่วนของแต่ละคนด้วยนะครับหลังทำเสร็จปุ๊บตอนทำเนี่ยใช้ประมาณสัก40นาทีนะครับทำเสร็จปุ๊บเนี่ยแผลก็จะอยู่ที่ใต้ฐานนะครับอย่างนี้เลยจะชิดขอบฐานเพื่อเป็นการซ่อนแผลด้วยนะครับพร้อมกับตรงส่วนของเนื้อเยื่อของริมฝีปากเนี่ยก็ถูกยกขึ้นแบบนี้นะครับยกตรงกลางแล้วก็ยกด้านข้างแล้วก็ยกด้านข้างนะครับคนไข้บางคนถามว่าเอ๊ะการยก ริมฝีปากเนี่ยจะทำให้ ปากมุมปากเนี่ยห้อยไหมจริงแล้วไม่ห้อยนะครับเพราะว่าการยกริมฝีปากเนี่ยก็ยกถึงด้านข้างด้วยเนี่ยยกเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยลดลงมานิดนึงแต่ยกเว้นว่าบางคนที่มีเขาเรียกว่าปากมุมค่อนข้างเยอะเนี่ยก็อาจจะทำยกริมฝีปากไปคู่กันได้นะครับอันนี้คือทั้ง2อย่างนะครับแต่เรามาดูกันก่อนว่าในกรณีที่การทำผ่าตัดยกริมฝีปากเนี่ยนะก็ยังมีอีกเทคนิคก็คือในแง่ของการทำเขาเรียกเป็นแบบ cat แมว cat mouth หรือว่าเป็นปากแมวเนี่ยนะฮะการทำปากแมวเนี่ยก็จะเป็นการทำก็คือว่าเอาเนื้อตรงส่วนด้านข้างตรงนี้นะเข้ามาชนกันให้มีเนื้อตรงริมฝีปากเนี่ยนูนขึ้นมานะครับซึ่งการทำเนี่ยก็มีได้ตั้งแต่การทำที่แบบเป็นการลงแผลด้านในนะครับก็คือว่าด้านในหลังจากที่เปิดเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะด้านในก็จะเป็นรูปตัวทีอย่างนี้นะเป็นรูปตัวทีนะครับแล้วก็เนื้อตรงกลางเนี่ยจะถูกตัดออกจะเหลือเนื้อสองข้างแล้วก็เข้ามายึดกันตรงกลางหรือบางคนเนี่ยต้องการจะลด เขาเรียกว่าเป็นความกว้างของคอลัมน์ทั้งสองคอลัมน์ตรงนี้นะฮะ บางคนคิดว่าดูกว้างไปหน่อยอันนี้จะต้องตัดแล้วก็เย็บนะครับนะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะซึ่งจริงๆแล้วในการทำผ่าตัดยกริมฝีปากเนี่ยก็จะมีหลายเทคนิคด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นรูปที่วิดีโอที่คนไข้ส่งมาหลังทำนะฮะก็จะดูลักษณะของแผลว่าแผลเนี่ยปกติเราจะซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับนะแล้วก็ หลังจากที่เราตัดไหมแล้วนะครับอาจจะมีเป็นรอยมีแรงอะไรอยู่ได้ก็พยายามใช้พวกยาทาลดรอยแผลเป็นนะครับรอยก็จะค่อยจางลงนะครับก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณคนไข้นะครับที่ส่งรูปมาให้ดูเพื่อที่จะดูว่าหลังทำผ่าตัดเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูรูปกันขอบคุณครับ
ก็ตอนเธอถามว่าเราจะได้เป็นแฟน ก็ตอนเธอถามว่าเราจะได้เป็นแฟน